เบบีต้องมาแล้วหมากคิมฮันนีมูนไม่พักหวานหนักที่เกาหลี
Dame un grr.
Un qué?
Un grr.
Un qué?
อย่างกับหลุดออกมาจากในซีรีส์เลยก็ว่าได้หลังคู่รักชื่อดังอย่างหมากปริญและคิมเบอร์รี่แอมเวอร์เทมัสได้ควงกันไปอวดความหวานไกลถึงประเทศเกาหลีใต้พร้อมกับเผยโมเมนต์สุดน่ารักสวมชุดฮันบกเกาหลีคู่กันเหมาะสมงดงามเหมือนกับพระนางในซีรีส์ไม่มีผิด
네 눈앞에 왔잖아. 내가 여기 있잖아. 너의
แต่รอบนี้ก็ไม่เชิงฮันนีมูนซะทีเดียวเพราะเจ้าตัวก็ไปทำงานด้วยเลยถือโอกาสไปกินไปเที่ยวในตัวอวดภาพอาหารเกาหลีฟินๆบรรยากาศสวยๆมาฝากกันหลายรูปแถมยังมีช็อตหวานๆออกมามากมายให้คนโสดได้เห็นบอกเลยว่าอิจฉากันสนั่นทริปเกาหลีหวานขนาดนี้ก็ไม่รู้ว่าเบบีจะมาเมื่อไหร่เพราะตั้งแต่ทั้งสองคนเข้าพิธีแต่งงานกันไปก็ผ่านไปนานแล้วถึง2ปีแต่ก็ยังไม่มีหนูน้อยมาเติมเต็มครอบครัวทั้งยังปฏิเสธมาตลอดว่ายังไม่ใช่เร็วๆนี้
เออ
แต่ว่ากลัวจะแบบว่าเซอร์ไพรส์ไหม
ไม่มี
ว่า
จู่ๆน้องจะเอ๋มาก่อน
ว่าจะมา
อ๋อไม่ได้ไม่ได้
กำหนดหรืออะไรเงี้ย
เออ
เพราะว่า
เลิกเหรอ
ปีไม่ได้
<laughs> มาเมียมาโรงอะไรนะ
ใช่แต่ ปีหน้าปี
อยากได้มาเมียปะ
เออ
งูเล็กไม่ได้
เออ
เราอยากได้ลูกเกิดปีไหนแม่เมีย
มาเมียใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด
ก็มะเมียเป็นต้นไปได้แต่ว่าเนี่ย
เออ
อ๋อ
ไม่ได้
ถึงจะยังไม่มีเบบีน้อยมาเป็นโซ่ทองคล้องใจแต่นั่นก็ทำให้หมากคิมได้มีเวลาร่วมกันมากขึ้นอย่างที่บอกว่าคู่นี้เขาฮันนีมูนกันแบบไม่มีพักเพราะในอินสตาแกรมส่วนตัวของทั้งสองคนก็มาอวดภาพหวานๆให้เห็นอยู่บ่อยๆอย่างล่าสุดก็ไปถึงประเทศกรีซและนอร์เวย์รวมกับเพื่อนๆแต่ความหวานก็ไม่เคยลดลงเลยล่ะค่ะ
So would you please be with me for long? So would you please stay right here for long?
หรือจะเป็นตอนที่ไปภูเก็ตก็บรรยากาศดีมากๆพากันไปล่องเรือรับแสงอาทิตย์ดูวิวพระอาทิตย์ตกยามเย็นโรแมนติกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วจนหลายคนนั้นอดใจรอเห็นหลานตัวน้อยแทบไม่ไหวกันเลยทีเดียว หากพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ของหมากคิมก็ต้องบอกเลยว่าคู่นี้เขาโชคดีกันมากๆที่มีกันและกันความรักของทั้งสองคนนั้นยาวนานมามากกว่า 12 ปีแต่ทั้งคู่ก็ยังหวานเสมอต้นเสมอปลายไม่เคยเปลี่ยนเหมือนกับที่สาวคิมเบอร์รี่ได้บอกว่าทุกครั้งที่หนุ่มหมากพาไปทานอะไรอร่อยๆหนุ่มหมากก็มักจะให้เธอนั้นทานเป็นคำแรกและเหลือคำสุดท้ายให้เธอไว้เสมอ
เขารักที่บีคอยตักอาหารให้เขาก่อนแล้วก็เก็บชิ้นสุดท้ายให้เขาเสมอ เขามั่นใจว่าความรักของเราจะแข็งแรงและมั่นคงแบบนี้ตลอดไป
บอกเลยว่าเป็นการกระทำที่น่ารักมากๆในขณะที่หนุ่มหมากเองก็พูดอยู่ทุกครั้งว่าเขานั้นโชคดีที่สุดที่มีคิมเบอร์รี่มาเป็นคู่ชีวิต
ผมแค่โชคดีที่สุดในโลกแล้วแค่นั้นเองครับ แค่นั้นแหละ
แถมครอบครัวก็สุขสันต์สุดๆ แม้จะยังไม่มีเบบีน้อย มาวิ่งเล่นในบ้าน แต่ก็มีน้องหมาที่ทั้งคู่รักมากๆ ทำให้บ้านมีรอยยิ้มอยู่ตลอด ส่วนเรื่องเบบีของทั้งคู่ ด้วยความที่สาวคิมนั้นเป็นคนสายมูแบบจริงจัง โดนทักว่าปีนี้มีแล้วอาจจะไม่ถูกโฉลกเท่าไหร่ แต่ปีหน้าก็มีหวัง งานนี้ก็ต้องรอลุ้นกันว่าเบบีน้อยของหมากคิมจะมาปีหน้าหรือไม่ ยังไงก็ต้องรอติดตามกันต่อไปละค่ะ